ฤกษ์มงคลของจีน เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคล จำนวนเจ็ดวัน ดังนี้ กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพพิทักษ์ ดูแลช่วยเหลือ วันดี ฤกษ์มงคลของจีน วันเสาร์ที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันไทยแรม สิบสี่ ค่ำ เดือนหนึ่ง ปีจอ วันจีน สามสิบ ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีจอ เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย คลอดบุตร ออกรถใหม่ เปิดกิจการ ซื้อบ้านใหม่ เข้าบ้านใหม่ หอพัก คอนโด ไหว้เจ้าขอพร ขอบุตร เดินทางโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงาน ฉลองปรับยศเลื่อนตำแหน่ง เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ สมัครสอบสมัครเรียนสมัครงาน สัมภาษณ์งานเริ่มงานใหม่ เจรจาเซ็นสัญญา จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล เสริมฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย ปรับตำแหน่งเตียงนอน สิ่งต่างๆที่ประกอบพิธี ประกอบกิจกรรมที่ทำในวันธงชัยนี้ จะมีสิ่งดีๆเข้ามา ตามเวลาที่ดี ตามฤกษ์มงคล ส่งผลให้ท่านและครอบครัวประสบความสำเร็จ ชีวิตดีขึ้น มีโชคลาภ และมีเงินทองมากมาย เวลาดีฤกษ์มงคล หนึ่งนาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกา สิบสามนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา และ สิบเก้านาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกา สีนำโชค ฟ้า ชมพู และสีน้ำเงิน ทิศมงคล ตะวันออกเฉียงใต้ และทิศใต้ วันดี ฤกษ์มงคลของจีน วันเสาร์ที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันไทยขึ้นเจ็ดค่ำ เดือนสอง ปีจอ วันจีนเจ็ดค่ำ เดือนสิบสอง ปีจอ เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย คลอดบุตร ออกรถใหม่ เปิดกิจการซื้อบ้านใหม่ เข้าบ้านใหม่ หอพัก คอนโด ไหว้เจ้าขอพร ขอบุตร เดินทางโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงาน ฉลองปรับยศเลื่อนตำแหน่ง เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ สมัครสอบสมัครเรียนสมัครงาน สัมภาษณ์งานเริ่มงานใหม่ เจรจาเซ็นสัญญา จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล เสริมฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย ปรับตำแหน่งเตียงนอน สิ่งต่างๆที่ประกอบพิธี ประกอบกิจกรรมที่ทำในวันธงชัยนี้ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาตามเวลาที่ดีตามฤกษ์มงคล ส่งผลให้ท่านและครอบครัว ประสบความสำเร็จ ชีวิตดีขึ้นมีโชคลาภและมีเงินทองมากมาย เวลาดีฤกษ์มงคล เก้านาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา และ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สีนำโชค น้ำตาล ดำ ชมพู ฟ้า และสีน้ำเงิน ทิศมงคล ตะวันออกเฉียงเหนือและทิศเหนือ วันดี ฤกษ์มงคลของจีน วันอาทิตย์ที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันไทยขึ้นแปดค่ำเดือนสอง ปีจอ วันจีนแปดค่ำเดือนสิบสอง ปีจอ เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย คลอดบุตร ออกรถใหม่ เปิดกิจการซื้อบ้านใหม่ เข้าบ้านใหม่ หอพัก คอนโด ไหว้เจ้าขอพรขอบุตร เดินทางโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงาน ฉลองปรับยศเลื่อนตำแหน่ง เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ สมัครสอบสมัครเรียนสมัครงาน สัมภาษณ์งานเริ่มงานใหม่ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล เสริมฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย ปรับตำแหน่งเตียงนอน สิ่งต่างๆที่ประกอบพิธี ประกอบกิจกรรมที่ทำในวันธงชัยนี้ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาตามเวลาที่ดีตามฤกษ์มงคล ส่งผลให้ท่านและครอบครัวประสบความสำเร็จ ชีวิตดีขึ้น มีโชคลาภและมีเงินทองมากมาย เวลาดีฤกษ์มงคล หนึ่งนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา และ สิบห้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา สีนำโชค น้ำตาล ดำ เขียว และสีชมพู ทิศมงคล ตะวันตกเฉียงเหนือ และตะวันออก วันดี ฤกษ์มงคลของจีน วันพฤหัสบดี ที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันไทยขึ้น สิบสอง ค่ำ เดือน สอง ปีจอ วันจีน สิบสอง ค่ำ เดือน สิบสอง ปีจอ เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย คลอดบุตร ออกรถใหม่ เปิดกิจการซื้อบ้านใหม่ เข้าบ้านใหม่ หอพัก คอนโด ไหว้เจ้าขอพร ขอบุตร เดินทางโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงาน ฉลองปรับยศเลื่อนตำแหน่ง เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ สมัครสอบสมัครเรียนสมัครงาน สัมภาษณ์งานเริ่มงานใหม่ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล เสริมฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย ปรับตำแหน่งเตียงนอน สิ่งต่างๆที่ประกอบพิธี ประกอบกิจกรรมที่ทำในวันธงชัยนี้ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาตามเวลาที่ดีตามฤกษ์มงคล ส่งผลให้ท่านและครอบครัวประสบความสำเร็จ ชีวิตดีขึ้นมีโชคลาภและมีเงินทองมากมาย เวลาดีฤกษ์มงคล สามนาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกา และ สิบเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สีนำโชค ฟ้า น้ำเงิน เขียว และสีแดง ทิศมงคล ตะวันออกเฉียงเหนือ และตะวันออกเฉียงใต้ วันดี ฤกษ์มงคลของจีน วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันไทยแรมหนึ่งค่ำเดือนสองปีจอ วันจีน สิบหก ค่ำเดือนสิบสองปีจอ เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย คลอดบุตร ออกรถใหม่ เปิดกิจการซื้อบ้านใหม่ เข้าบ้านใหม่ หอพัก คอนโด ไหว้เจ้าขอพร ขอบุตร เดินทางโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงาน ฉลองปรับยศ เลื่อนตำแหน่ง เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ สมัครสอบสมัครเรียน สมัครงาน สัมภาษณ์งานเริ่มงานใหม่ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล เสริมฮวงจุ้ยที่อยู่ที่อาศัย ปรับตำแหน่งเตียงนอน สิ่งต่างๆที่ประกอบพิธี ประกอบกิจกรรมที่ทำในวันธงชัยนี้ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาตามเวลาที่ดีตามฤกษ์มงคล ส่งผลให้ท่านและครอบครัวประสบความสำเร็จ ชีวิตดีขึ้น มีโชคลาภและมีเงินทองมากมาย เวลาดีฤกษ์มงคล ห้านาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกา เก้านาฬิกาถึงสิบสามนาฬิกา และ สิบห้านาฬิกาถึงสิบเก้านาฬิกา สีนำโชค ม่วง ฟ้า น้ำเงิน และสีเขียว ทิศมงคล ตะวันออกเฉียงใต้ และทิศเหนือ วันดี ฤกษ์มงคลของจีน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันไทยแรมสี่ค่ำเดือนสอง ปีจอ วันจีน สิบเก้า ค่ำเดือนสิบสอง ปีจอ เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย คลอดบุตร ออกรถใหม่ เปิดกิจการซื้อบ้านใหม่ เข้าบ้านใหม่ หอพัก คอนโด ไหว้เจ้า ขอพร ขอบุตร เดินทางโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงาน ฉลองปรับยศ เลื่อนตำแหน่ง เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ สมัครสอบสมัครเรียนสมัครงาน สัมภาษณ์งานเริ่มงานใหม่ เจรจาเซ็นสัญญา จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล เสริมฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย ปรับตำแหน่งเตียงนอน สิ่งต่างๆที่ประกอบพิธี ประกอบกิจกรรมที่ทำในวันธงชัยนี้ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาตามเวลาที่ดีตามฤกษ์มงคล ส่งผลให้ท่านและครอบครัวประสบความสำเร็จ ชีวิตดีขึ้น มีโชคลาภและมีเงินทองมากมาย เวลาดีฤกษ์มงคล สามนาฬิกาถึงห้านาฬิกา และ เก้านาฬิกาถึงสิบสามนาฬิกา สีนำโชค ครีม ฟ้า ส้ม ขาว และสีเทา ทิศมงคล ตะวันตกเฉียงใต้ และตะวันออก วันดี ฤกษ์มงคลของจีน วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันไทยแรมเก้าค่ำ เดือนสอง ปีจอ วันจีน ยี่สิบสี่ ค่ำ เดือนสิบสอง ปีจอ เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย คลอดบุตร ออกรถใหม่ เปิดกิจการ ขึ้นบ้านใหม่ เข้าบ้านใหม่ หอพัก คอนโด ไหว้เจ้า ขอพร ขอบุตร เดินทางโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงาน ฉลองปรับยศเลื่อนตำแหน่ง เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ สมัครสอบสมัครเรียนสมัครงาน สัมภาษณ์งานเริ่มงานใหม่ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล เสริมฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย ปรับตำแหน่งเตียงนอน สิ่งต่างๆที่ประกอบพิธี ประกอบกิจกรรมที่ทำในวันธงชัยนี้ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาตามเวลาที่ดีตามฤกษ์มงคล ส่งผลให้ท่านและครอบครัว ประสบความสำเร็จ ชีวิตดีขึ้นมีโชคลาภ และมีเงินทองมากมาย เวลาดีฤกษ์มงคล ห้านาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงสิบสามนาฬิกา และ สิบเจ็ดนาฬิกาถึงสิบเก้านาฬิกา สีนำโชค ส้ม ม่วง ทอง แดง และสีดำ ทิศมงคล ตะวันตก และตะวันตกเฉียงใต้ ขอบคุณที่รับชม วันดีฤกษ์มงคลของจีน ตำราโหราศาสตร์ไทยจีนฉบับสมบูรณ์ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับฤกษ์มงคลก่อนใคร ชื่อนี้หาเยี่ยขอให้โชคดี